เรามากินกาแฟคุณลุงกันค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้เรามากินกาแฟรถตู้กาแฟคุณลุงกันนะคะ
สั่ง แก้วเลยนะคะ ใส่เมนูค่ะ
นี่ยามสายหน่อย กาแฟรถตู้คุณลุงนะคะ
กาแฟโบราณ
อยู่ถนนเพชรเกษมสายเก่าค่ะด้านในก็จะมีพวกกาแฟอิตาเลียนโซดา
มะนาวโซดาบ๊วย กาแฟ
พวกชานะคะ ตามเมนูนี้เลยค่ะ
กาแฟรถตู้
นี่กาแฟรถตู้ค่ะ กาแฟคุณลุง หยุดทุกวันจันทร์นะคะ ขายตั้งแต่วันอังคารถึงวันอาทิตย์เลยค่ะมาอุดหนุนกันได้นะคะ
อ๋อหยุดเปิดทุกวันเหรอคะหยุดทุกวัน
ถนนเพชรเกษมสายเก่าเลยค่ะ
ร้านหยุดทุกวันจันทร์นะคะ
อยู่ใกล้ๆกับ เป็ดร้านเป็ดนะคะ ตรงข้ามเป็ด
ร้านหยุดทุกวันจันทร์ค่ะนอกนั้นเปิดทุกวัน
วันจันทร์
เป็ดสมบูรณ์ค่ะ ตรงข้ามกัน
จันทร์ถึง
นี่กาแฟคุณลุง
อังคาร
เป็นกาแฟเป็นกาแฟมอคค่า
หมอก็พอด
อังคารถึงอาทิตย์ค่ะ
พอตนะคะเป็นกาแฟลาวค่ะ รสชาติเข้มนะคะ อันนี้เราสั่งอเมริกาโน่ไม่หวาน1 แก้วค่ะ
มาชิมมาได้ค่ะ กาแฟลาวเหรอคะ
เม็ดกาแฟจากลาวจ้ะ
กาแฟลาวนะคะ คุณลุงบอกคั่วเองนะคะ
ลุงบอกว่ามันจะเข้ม
เป็นกาแฟสดลาวเป็นกาแฟลาวคั่วเอง
มากินกันยามเช้า ใครแวะมาก็อุดหนุนกันได้นะคะร้านกาแฟ
ลาวอะไรนะคะ โบเล่น
บัวเล่น
คุณลุง กาแฟรถตู้
อย่าให้พูดนะ ลาวโบเล่น
รสชาติเข้มข้น ราคาย่อมเยาค่ะ
อ๋อถ้าใกล้ก็หมด
อันนี้
ประมาณ เนี้ยเต็มหา
รอคุณลุง สักพักหนึ่ง เราจะได้กาแฟรสชาติเข้มข้น
ลุงกำลังทำ
ลุงกำลังทำอยู่เลยนะเนี่ย นี่ค่ะกาแฟ
กาแฟลุงค่ะ
เข้ม
คุณลุง
ได้แล้วนะคะ
เข้ม
อเมริกาโน่ไม่หวานสั่งได้นะคะ
นี่เลยค่ะ
เข้มค่ะ
นี่คุณลุง
นี่ คุณลุงค่ะ